หนุ่มรัสเซียเซ็งค่ะ คนไทยเนี่ยชอบบ่นไร้วาสนาอยู่เรื่อยเลย แจงยิบเลยนะคะว่าทำไมเกิดเมืองไทยคือคนมีบุญ
คุณไม่มีบุญวาสนาได้ไงเนี่ย คุณอยู่ที่แผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ <laughs> ที่นี่ประเทศไทย
หนุ่มรัสเซียคนนี้ค่ะเป็นเจ้าของช่อง sergeisychoff ค่ะ เป็นฝรั่งรักเมืองไทยอีกคนนึงเนี่ยแหละค่ะที่เรียกตัวเองด้วยชื่อเล่นว่ากี้นะคะ คุณกี้เนี่ยเขาก็ทำคลิปฝากบอกคนไทยค่ะว่าเลิกบ่นสักทีว่าตัวเองเนี่ยชีวิตไม่ดีไม่มีบุญวาสนา แล้วก็ชี้ให้เห็นค่ะว่าการได้เกิดเป็นคนไทยนั้นเป็นเรื่องราวที่แสนวิเศษเพียงใดนะคะ เพราะนี่คือสิ่งที่เรียกว่าบุญวาสนาของแท้แล้วค่ะ กับการได้ใช้ชีวิตอยู่บนแผ่นดินที่สงบสบาย หากจะเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆแล้วประเทศไทยเนี่ยโอเคที่สุดค่ะ โดยคุณกี้นะคะเขาได้พูดที่ช่องของเขานะคะ บอกว่าคนไทยอ่ะชอบบ่นจังเลย ว่าจนว่าไม่มีวาสนา แล้วคุณกี้เขาก็ถามค่ะบอกว่าคุณจะไม่มีวาสนาได้ยังไงครับ เนี่ยคุณอยู่ที่ประเทศที่มีแผ่นดินอุดมสมบูรณ์ที่นี่ประเทศไทย หนาวไหมครับ ก็ไม่หนาว จนที่นี่เนี่ยกับจนที่อื่นๆเนี่ยมันแตกต่างกัน มันไม่เหมือนกันครับ ที่นี่เนี่ยไม่หนาว ใส่เสื้อแบบนี้ก็ได้อ่ะเสื้อของเขาก็คือเสื้อยืดนะคะ เสื้อยืดธรรมดาแขนสั้นเนี่ยแหละค่ะ เขาบอกว่าเนี่ยใส่แค่นี้มันก็พอแล้วไง แล้วก็มีชีวิตรอดได้ด้วยอ่าใส่เสื้อแบบนี้มีชีวิตรอดเพราะอะไร เพราะที่ประเทศเขาใส่เสื้อแบบนี้ไม่รอดค่ะ ที่รัสเซียเนี่ยใส่แบบนี้ไม่ได้นะ แม้แต่ในฤดูร้อนเองก็ตามก็ใส่ไม่ได้ เราก็เลยไปค้นมาคุณผู้ชมจากเว็บท่องเที่ยวรัสเซียนะ เขาบอกว่าอากาศของประเทศรัสเซียเนี่ยจะมีอยู่ สี่ ฤดูด้วยกันค่ะ ให้คุณผู้ชมสังเกตนะในภาพนะคะคุณผู้ชมมิถุนายนถึงสิงหาคมคือฤดูร้อน แล้วฤดูร้อนบ้านเขาอุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ สิบห้า องศา ไม่ก็นี่มันหน้าหนาวบ้านดิฉันนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าแล้วแต่เมืองด้วยนะคุณผู้ชมว่าอยู่ตรงไหนของรัสเซีย เพราะว่าประเทศเขาเนี่ยได้ขึ้นชื่อว่ามีพื้นที่ที่กว้างใหญ่มากที่สุดในโลกค่ะ แต่ว่านอกจากประเทศนี้นะจะมีพื้นที่กว้างใหญ่มากที่สุดในโลกแล้วคุณผู้ชม รัสเซียยังเป็นประเทศที่หนาวโหดมากที่สุดในโลกอีกด้วยนะคะ บางเมืองที่รัสเซียเนี่ยมีอุณหภูมิต่ำนะคะมากถึงลบหกสิบองศาเซลเซียส แล้วว่าแม้พื้นที่จะกว้างใหญ่ขนาดไหนนะคะ หลายๆพื้นที่ไม่มีคนอยู่ค่ะ มนุษย์ดำรงชีวิตอยู่ยากเหลือเกินค่ะ เพราะว่าหลายแห่งมันเต็มไปด้วยหุบเขาเนาะที่สลับซับซ้อน แล้วก็มีหิมะปกคลุมยาวนานไปตลอดทั้งวันทั้งเดือนทั้งปีเลยทีเดียวคุณผู้ชม ชาวรัสเซียหลายคนนะพอเขามาเห็นอากาศร้อนในประเทศไทยเนี่ยเขาร้องว่าโอ้โหเนี่ยมันคือสวรรค์จริงๆ เพราะว่าพอร้อนมากๆอ้าวหาร่มไม้ได้ หาตึกได้นะคะ หาร่มเงาของตึกได้ เข้าไปหลบร้อนนะคะ ก็พอจะมีลมพัดเอื่อยๆมานะ เปรียบกับบ้านเขาแล้วเนี่ย พอเวลาหนาวจะจัดเขาออกมาไม่ได้นะคะ เล่นเอาป่วยเลยทีเดียวถ้าออกมาเดินสุ่มสี่สุ่มห้าข้างนอกเนาะ มาต่อกันที่เหตุผลข้อต่อมาของคุณกี้ เขาถามว่าแล้วที่ประเทศไทยเนี่ยมีสงครามไหม ไม่มีครับ ประเทศอื่นๆน่ะเขามีกันหมดนะ ที่นี่เนี่ยไปกินข้าววัดได้ไหมครับ ได้ครับ ประเทศอื่นๆทำแบบนี้ไม่ได้ แล้วคุณกี้ก็ทิ้งท้ายเอาไว้ให้คิดค่ะคุณผู้ชม เขาบอกว่าคุณจะมาพูดว่าคุณไม่มีวาสนา ไม่มีบุญวาสนาได้ยังไงกันเนี่ย ก็คุณอยู่ประเทศไทย อ่างานนี้นะคะ ถูกใจชาวไทยกันทั่วหน้าเลยค่ะ เม้นกันสนั่นหวั่นไหวไปหมดนะคะ top comment เนี่ยเขาบอกว่าใช่ค่ะ ประเทศไทยดีที่สุดในโลก สงบปลอดภัยจากสงคราม ปลอดภัยจากไต้ฝุ่น ภูเขาไฟ แผ่นดินไหวอามีบ้างนะ แต่ว่าไม่ได้อันตรายร้ายแรงอะไร มีอาหารให้กินทั้งปี ถ้าประเทศไทยมีรัฐบาลดีๆ ไม่โกงกินเหมือนประเทศที่เจริญเจริญ ประเทศนี้ก็คือ Amazing Thailand นั่นเองนะคะ คนต่อมาบอกว่าฉันรักคุณจัง ฉันอยากให้ต่างชาติและคนไทยที่ชอบดูถูกตัวเองเนี่ยได้มาฟังที่คุณพูด ปิดท้ายคลิปสั้นๆกันค่ะคุณผู้ชม คุณกี้เขาพูดว่าหลายคนบอกว่ากรุงเทพมันวุ่นวาย แล้วทำไมความวุ่นวายมันถึงสวยขนาดนี้อ่ะดูเอาเองคุณผู้ชม
หลายคนบอกว่าประเทศมันวุ่นวาย แล้วทำไมความวุ่นวายนั้นมันสวยขนาดนี้
ว่าแม้แต่เมืองหลวงที่วุ่นวาย อีกด้านหนึ่งก็มีวิวสวยๆนะคะ มีให้เห็นอยู่หลากหลายที่ในกรุงเทพมหานครของเมืองไทยแล้วค่ะ